ร้อน
ข้าขอเลือก เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ เมื่อบางกะปิ เพียงคลองแสนแสบ
ซาวยังไม่เปิดนะครับ ซาวครับขอซาว fade ออก fade out ออกไปก่อนครับผมครับ
ขอตัวแทนลูกพร้อมแล้วก็ยกมือให้เปิด แต่แกจะใช้อะไรใช้ไม้เหรอหรืออะไร อ๋อถ้าพร้อมก็ยกมือเดี๋ยวเขาบอกให้เปิด
เอาแล้ว
ขอนอนตั้งแต่เพียงหญิงเดียว ข้าขอเลือก เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
สาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ เมื่อบางกะปิ เพียงคลองแสนแสบ จนกว่าเราจะตายจากกัน
ขวัญเรียมนี่ต้องนึกถึงท้องทุ่งบางกะปิใช่ไหมครับ ท้องทุ่งบางกะปิ
พี่รักเจ้า ถึงใจจะขาด
โอ้ เป็นดอกบัว
แก้มไม่ก็สูง
ที่แห่งนี้ เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรีย เป็นเสียงคลุย เป็นเสียงเรียกขานตามสัญญา นัดหมาย คืนใดคลุยดัง เรียมฟังเคยมา บัดนี้คลุยเรียกหา เรียมจากขวัญ มาคอย คอยคืนแล้ว คืนเล่า คอยแล้ว คอยเล่า รำร้องเรียกเจ้าไปหา เป่าจนสิ้นเสียงอ่อนล้า ข้าจะคอยรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 ทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์คณะสีเหลือง ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน มาร์คอาชีวศึกษาสุโขทัย 5 6 7 8
โอ้โห มันแน่ โอ้โห โอ้โหดูเธอครับ เธอมันมาก
มันจริงๆดูหน้าเธอสิบ่งบอก
โอ้ระวังด้วยนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ โอ้โห ระวังด้วยนะครับ โอ้โหไม่หักนะครับไม่หักครับโอ้โหเก่งมากโอ้โห นี่คือสงสัยจริงแต่ก็สวยงามครับแข็งแรง เยี่ยมจริงๆก็แซวกันไปนะครับเพื่อความสนุกสนาน มาแล้วโอ้โหสีสันสวยงาม ผ้าขาวม้านะครับก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน บ้านคุณครูจิตเจริญมีครับ
บ้านคุณจิตเจริญมีแต่ผ้าถุงอ่ะ
ผ้าขาวม้าคุณครูอานนท์ไม่ได้ใช้
ผ้าขาวม้าคุณครูใช้แต่กางเกง
เอาเหรอ
ครูซีจะรู้จักผ้าขาวม้านะคะ ที่บ้านครูซีใช้ประจำบางทีก็ไม่ได้นุ่งอะไรเลยใส่ผ้าขาวม้าตัวเดียว
ขาวม้าไม่ใช่ขาวม้าอย่างเดียวเขาบอกขาวช้างก็มีนะผ้าขาวม้าผ้าขาวช้างก็มีครับ มาแล้วครับดูสิว่ามันจะจบอย่างไร โอ้ ระวังด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัย ยังผ่านไปได้ครับเอาขอเสียงปรบมือกับสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังสามารถแสดงต่อไปได้นะครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุข
อ่ะลงไป
สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นชมท่านชาวสุขวี
ตอนนี้คณะกรรมการก็ส่งเสียงนะครับเริ่มเวลาแล้ว การให้สัญญาณเวลา ที่กำหนดโอ้มาแล้วครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเป็น กลีบดอกบัวสวยงาม แต่ละสีก็มุ่งเน้นไปที่การเทิดทูนนะครับในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย โอ้โหเอาปรบมือให้หน่อยครับสำหรับการแสดงของ สีเหลืองครับสวยงามนะครับ